บริษัท ทริปเปิลทู จำกัด ร่วมกับ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ ฮาร์ตี้เบเนคอล โบตัน ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี บริษัทประกันชีวิต เอ ไอ เอ ไทลีนอน ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการชิดหมอครับเวลาสักห้าโมงเย็นอย่างนี้ครับทางช่องเจ็ดสี
เฮ้ย ติ๊ก พาเราไปไปหาหมอเลยเนี่ย นี่
เฮ้ย
เป็นตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อคืนตีสี่ครึ่งกลับบ้านมาเนี่ย
ฮะ
สงสัยว่าเป็นเส้นโลหิตในสมองตีบแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าหมอเขาบอกนะว่าถ้าคนนี้เส้นโลหิตในสมองตีบนะมันจะบังคับหน้าไม่ได้มันจะเบี้ยวไปข้างไง
เฮ้ย จริงป่ะ
เป็นตอนเมื่อคืนนี้
เมื่อคืนนี้เหรอตอนไหน
อ่า เมื่อคืนนี้ถอยรถกลับมาบ้านบอกเมียประชุมเลยตั้งแต่สี่โมงเย็นเนี่ย
อ่า แล้วไง
อ่าแล้วมันติดพันประชุมติดพันไง
กลับมาตีสี่
กลับไปตีสี่ครึ่งกำลังถอยรถเลยนะเว้ยถอยรถถอยรถพอหันมาเมียยืนอยู่หน้าบ้านแต่งชุดนอนเลย
อ่าแล้วเมีย แล้วเมีย อ๋อเหรอ
อ่ากำลังจะเข้าจอดจะกะจะใจดีสู้เสือแล้ว
แล้วเมียทัก อ่า
ไม่ทันเปิดกระจกเลยเมียปรี๊ดกระจกแตกเลย
โอ้โห
เข้าอยู่ตรงนี้เลยเห็นเบอร์เลยอ่ะ
เฮ้ย จริงป่ะ
เบอร์สามหก เมียใส่รองเท้าเบอร์สามหกใช่ใช่เมียเราแน่
เฮ้ย ไอ้บ้า
จริงๆตั้งแต่นั้นมาเป็นอย่างนี้เลยยิ้มไม่ได้ยิ้มได้ครึ่งเดียวนะ
เฮ้ยแล้วแขนแขนแขนเป็นไรป่ะแขนอ่ะแขนเป็นไงป่ะ
คือมันก็เป็นตั้งแต่ตอนนั้นนะ ฮะ แข่งก็ไม่เป็นไรนะแต่ไม่มีแรง
โอ้โห
โอ้
นี่อันนี้ไม่ใช่โรคหลอดเอออันนี้ไม่ใช่โรคหลอดเลือดในสมองตีบหรอกอันนี้ไม่ใช่เออ
ไม่ใช่เหรอ ยิ้มอ้อ
โอ้โทษทีโทษทีเอางี้ว่ะไปคุยกับหมอกันเรื่องโรคนี้ดีกว่า
หมอเลย
หมอ
ไปคุยกับศาลา
ไม่ไม่ไม่ต้องไปคุยกับหมอก่อนไปคุยกับหมอก่อนเรื่องนี้เลยจะได้รู้เลยว่าโรคนี้ไม่เกี่ยว
จองวัดดีกว่าไหม จองเออ จะไปจองศาลาให้เมีย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่
จะขับไปแก้แค้น
เอาละครับท่านผู้ชม รายการชิดหมอวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปคุยกับคุณหมอถึงเรื่องโรคหลอดเลือดสมองตีบกันล่ะครับ แต่รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นต้องไปฟังจากคุณหมอกันล่ะครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นายแพทย์ฤกษ์ชัย ตุลยาภรณ์โชติแพทย์ผู้เชี่ยวชาญระบบประสาท
โรคหลอดเลือดสมองตีบคุณหมอครับหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นไปเป็นยังไงมายังไงครับไอ้
ปากเบี้ยว
เส้นเลือดในสมองเนี่ยผมจะให้ดูรูปง่ายๆแล้ว
โรคหลอด ครับครับ ยังไงฮะคุณหมอฮะ
สมองเรานี่นะครับเป็นเป็นอวัยวะหนึ่งที่ต้องรับต้องการรับเลือดตลอดเวลานะฮะมันขาดเลือดไม่ได้เลย
ครับ ครับ
ครับ
มันก็มีจากปั๊มน้ำใหญ่ๆคือจากหัวใจ
หัวใจเรา
ครับ
แล้วมันขึ้นไปเลี้ยงสมองสองเส้นแล้วก็มีเส้น
ครับ
อ๋อ
คู่หลังที่ไปเลี้ยงก้านสมอง
ครับ
นะฮะ
อืม
การตีบ
คุณหมอไอ้สองมันมันสรุปแล้วมันมีสองเส้นข้างๆกับสองเส้นข้างหลัง
สองเส้นคู่หน้าและสองเส้นคู่หลัง
คู่หน้าคู่หน้าคู่หลัง
อ่า
ครับ
อุ้ยมีแค่นี้เลยเหรอคุณหมอ
ใช่นี่เป็นเส้นใหญ่ๆที่สำคัญสำคัญ
ครับ
หลังจากที่ขึ้นไปถึงบนหัวแล้วเนี่ยมันจะแตกแขนงเป็นย่อย
ครับ อ่
นี่
ๆอ่า
า
นี่
ข้างซ้ายหรือข้างขวา
ครับ
อืม
แล้วก็ไปข้างหน้าและแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันก็เลี้ยงโครงสร้างแต่ละอย่างซึ่งทำหน้าที่ต่างกัน
ครับ
ฮะอืมอืมเขานับตั้งแต่ตรงไหนไปฮะคุณ
ครับ
เรานับตั้งแต่เหนือเหนือกระดูก
หมอฮะ
ไหปลาร้าขึ้นไป
ขึ้นไป
นะฮะ
ถ้าเกิดว่าตีบตั้งแต่แถวนี้ขึ้นไปแปลว่าหลอดเลือดในสมองตีบเพราะว่ามันจะเป็นเลือดที่ไปเลี้ยงสมอง
ใช่ ใช่
อ๋อโอเคเอาละ
อย่างที่ทราบกันแล้วนะครับว่าสมองนั้นเป็นอวัยวะที่ต้องรับเลือดตลอดเวลา ซึ่งเลือดที่ไปเลี้ยงสมองนั้นจะถูกส่งขึ้นมาจากหัวใจผ่านทางหลอดเลือดบริเวณลำคอทั้งสองคู่แล้วแตกแขนงกันไปทั่วสมอง และหลอดเลือดเหล่านี้สามารถเกิดการตีบได้ทุกเส้นเลยล่ะครับ
โรคหลอดเลือดในสมองตีบเนี่ยทำไมมันถึงมาตีบเลยครับคุณหมอครับหลอดเลือด
โรคหลอดเลือดในสมองตีบเนี่ย
ครับ
เป็นโรคที่เกิดจากสองสามปัจจัยใหญ่ๆ
ครับ
ฮะ
อันนึงเนี่ยหลอดเลือดมันแก่ตามอายุเนี่ยจะให้ดูหลอดเลือดตั้งแต่เกิดจนถึงจนถึงเราโตขึ้น
ฮะฮะ
นี่หลอดเลือด
คุณคุณจะเห็นว่าตอนเราเกิดมาเนี่ยผนังข้างในเนี่ยมันบางเฉียบเลย
ครับ
ครับครับครับ
มันบางเฉียบเลยแล้วก็มันมีสองสามชั้น
ครับครับ
ครับ
พอแก่ไปสักพักหนึ่ง
ครับ
มันก็ท่อน้ำมันแก่ลง
ครับ
มันก็สร้างตัวขึ้นมามันก็สร้างทำให้ผนังชั้นนี้มันหนาขึ้นอีก
อ่าอายุมันดีขึ้นแล้วว่างั้น
ปัญหาของเราคือ ตอนมันหนาตัวเนี่ย
ฮะ
มันไม่ได้หนาออกข้างนอก
อ้าว
มันหนาเข้าข้างใน
อ้าว
มันหนาเข้าข้างในมันทำให้ โดนมันตีบมากขึ้นพออายุมากขึ้น
โอ้
เห็นไหมมันมันหนาไอ้ตัวนี้หนาขึ้นเลย
ตัวมันก็หนาขึ้นมาอีก
ครับ
อ๋อ
ทีนี้ทีนี้เส้นเลือดที่อายุมากขึ้นมันกรอบหรือไงหรือว่ามัน
มันกรอบเส้นเลือดของเราเนี่ยปกติเนี่ยถ้าเราเกิดเกิดเกิดมาเนี่ยพอความดันจากหัวใจ
อุ้ย
บีบตัวมาเนี่ยมันจะขยายตัวแป๊บหนึ่ง
ฮะ ฮะ
เพื่อจะให้ไม่ความดันมันสูง
อืม
แต่พอของคุณใช้ไปนานๆเนี่ย
ครับ
อืม
เส้นเลือดมันกรอบมากเลย
ฮะ
ความดันส่งมาเท่าไหร่ก็ส่งไปทางนั้นแล้วมันทำให้เกิดแรงเขาเรียกว่าแรงตัด ทำให้ผนังข้างในเนี่ยมันเหมือนกับโดนคนมา
อืม โดน
ขูด
ขูดตลอด
ขูดไป
อ๋
เวลา
แฉลบแฉลบแฉบ
อ
พอพอขูดตลอดเวลาเนี่ยมันทำให้หนาตัวขึ้นเพราะเป็นกลไกของร่างกายเพื่อจะป้องกันไม่ให้มันฉีกขาดอีกอันนึงเนี่ยมันเป็นโรคที่เนื่องจากมีปัจจัยอื่นที่กระตุ้นให้มันแก่เร็วกว่าอายุ
แฉบไปอย่างงี้ ครับ ครับ อืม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 
อ๋อครับ
นะครับความดันโลหิตสูงเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญอันหนึ่ง
ฮะ ครับครับ อืม
คอเลสเตอรอลก็เหมือนกันเวลาเรามีคอเลสเตอรอลล่องลอยอยู่ในเลือดเยอะๆเนี่ย
ครับ ครับครับ
เราจะมีเซลล์เม็ดเลือดขาวบางอันมา
ฮะ
กินคอเลสเตอรอลอย่างนั้น
อ๋อครับ
และไอ้เม็ดเลือดขาวเนี่ยมันก็จะแซะตัวเข้าไปใต้ชั้นสีขาวๆที่ว่าเนี่ย
ฮะ
ครับ
ครับครับ
พอมันแซะตัวเข้าไปเนี่ยตัวมันย่อยไขมันไปสักพักหนึ่งมันก็จะบวม
ครับ
อ่านี่
อย่างนี้ป่ะฮะคุณหมอฮะ
เป็นอย่างนี้ไง
เลยนี่เลย
เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ไงเป็นอย่างนี้ไง
เป็นอย่างนี้ นี่ไงนี่คอเลสเตอรอลข้างล่างเนี่ย
ครับ อ่า
นะครับ
มันมันมันอยู่ข้างล่างนี้พอมันออกมาปุ๊บไอ้ข้างบนนี้แดงๆคือเกล็ดเลือดอันนี้ก็อันนี้ไม่ตีบเลยคุณหมอเนี่ย
ใช่ มันมันตีบด้วยแต่ถ้าเกิดสมมติคุณเริ่มต้นที่ไม่ตีบเนี่ยไอ้เกล็ดเลือดใหญ่ขนาดนี้อาจจะไม่ตันแต่พอที่คุณท่อคุณตันอยู่แล้วตีบอยู่แล้วพอคุณมีเกล็ดเลือดมาสักยี่สิบสามสิบสามสี่ร้อยตัวมัน
อือฮึ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ว่า
อ่า
ตันไปเลย
เรียบร้อย
มันตันไปเลย
อ่า
อ่า
โอเคโอเค
มีปัจจัยเสี่ยงอันนึงที่ยังไม่ได้พูดถึง
ครับ ครับ
ครับครับ
จากคนในเบาหวาน เบาหวานเนี่ยเป็นโรคของ
โอ้
ระบบต่อมไร้ท่อซึ่ง อวัยวะที่โดนทำลายเนี่ยคือเส้นเลือดทั้งหมด
โอ้โห
มีอีกอันหนึ่งที่
ผมฮะ
มันมีอีกฮะ
มีอีกอันหนึ่งที่ทุกคนจะต้องระวังแล้วไม่ต้องชบหมอก็บอกได้คือการสูบบุหรี่
ครับ ฮะ ถึงมีผลกับหลอดเลือด
อืมอืมอืมครับ
มันจะเร่งให้
ถูกไหมฮะ
ขบวนการแก่เร็วขึ้น
เร็วขึ้น
เร็วขึ้นอ่า
สรุปว่าสาเหตุที่ทำให้หลอดเลือดในสมองตีบได้นั้นมีดังนี้ครับ หนึ่ง เกิดจากหลอดเลือดเสื่อมตามอายุไข คือเมื่ออายุมากหลอดเลือดก็จะเสื่อมเสียไป และเมื่อหลอดเลือดเสียเซลล์ร่างกายก็จะมาซ่อมแซมจนหนาขึ้นเรื่อยๆจนหลอดเลือดตีบและตันได้ในที่สุดนั่นเอง สอง หลอดเลือดเสื่อมเร็วกว่าปกติจากปัจจัยบางอย่างหรือโรคบางชนิดเช่นคอเลสเตอรอลสูงความดันสูงโรคเบาหวานการสูบบุหรี่เหล่านี้เป็นต้นครับ
ถ้าสมมติว่าสมมติว่าคนเป็นหลอดเลือดตีบอาการมันจะเป็นไงฮะ
พักกันสักครู่ครับท่านผู้ชมช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อนะครับว่าคนที่เป็นโรคนี้จะมีอาการอย่างไรแต่ตอนนี้ไปฟังเคล็ดลับดีๆกับช่วงชิวๆในวีลแชร์กันก่อนครับ
อ่ากลับมาถึงช่วงนี้ครับท่านผู้ชมครับอ่าชิวๆในวีลแชร์นะฮะเป็นช่วงเวลาที่อ่าตอบปัญหาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ
เฮ้ยกิ๊กอ่านหนังสือแล้วเนี่ยโบราณเขาบอกว่าถ้าตบหัวเด็กเลยนะ
อะไร อะไร อืม
แล้วจะฉี่รดที่นอนจริงเหรอ
ตบหัวเด็กแล้วเด็กก็ฉี่รดที่นอน
เออ
เฮ้ยไม่จริงหรอกมั้ง
ก็นี่ไงเขาบอกไว้ว่างั้นน่ะ
เฮ้ยมันเด็กมันอาจจะกินน้ำเยอะก็ได้ก่อนนอนน่ะเอางี้ไปคุยกับหมอเลยว่า
เอออยากรู้
ถามคุณหมออย่าไปสรุปเองนะ
เออเออ
ไม่จริงหรอกค่ะ ภาวะการฉี่รดที่นอนเนี่ยเกิดจากการที่ว่า ระบบประสาทที่ควบคุมการขับถ่ายหรือกระเพาะปัสสาวะเนี่ยยังทำงานได้ไม่เต็มที่ วิธีรักษาหรือวิธีป้องกันเนี่ยเราจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเด็กนะคะ โดยที่ว่า พยายามที่จะให้เด็กเนี่ยทานน้ำ ช่วงบ่ายช่วงเย็นให้น้อยที่สุดนะคะอาหารมื้อเย็นควรจะเป็นอาหารที่ ให้น้ำน้อยมากๆ ก่อนนอนควรจะให้เด็กเข้าห้องน้ำถ่ายปัสสาวะให้เรียบร้อย ถ้าทำอย่างนี้แล้วยังไม่สำเร็จนะคะ ก็อาจจะต้องใช้ยาช่วย
อ๋อ
อ่ะเห็นไหมเห็นไหมจริงๆแล้วเด็กเนี่ยมันฝึกได้เออถ้าติ๊กมีลูกนะ
อ๋อ เออทำไมอ่ะถ้าถ้า
ไม่อยากฝึกเองนะพาไปฝึกก็ได้แถวพัทยามีเป็นโรงเรียนเป็นโรงเรียนเคนาย
เอาจริงดิ โอ้โหชื่อเท่
โอ้โหมีคน
ฝึกได้เลยเหรอ
อ่า
ให้ลูกไปฝึกเลยเหรอ
พอครูบอกชิดชิดมาเลยนิ่งเลยนะ
นั่งเลยฮะ
เออเออนั่งแล้วชิดมอบเฮ้ยมอบปุ๊บ ลงเลย
หมอบ
ลงเลยโยนของไปปั๊บโยนลูกบอลปั๊บไปโดดคาบงับเอามาส่ง
เอ๊ะ อ๋ออ๋ออะไรอะไร อะไรอะไรอะไร
โอ้แล้วเกียรติทับเท้า
อะไรครับไม่ได้ไม่ได้
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนล ฮาร์ตี้เบเนคอลผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพลันสตาร์น
ถ้าสมมติว่าสมมติว่าคนเป็นหลอดเลือดตีบอาการมันจะเป็นไงฮะ
อาการมันมีได้หลายแบบจำง่ายๆคือ
ครับ
อาจจะมีการเสียหน้าที่ของส่วนเหล่านั้นไป
ครับ
เช่นถ้าเกิดมันเป็นเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงลูกตา
ครับ
พวกนี้จะตาบอดไปไม่กี่วิอยู่ดีๆเหมือนกับมีเขาจะบอกว่าเหมือนกับมีคนมาลูดม่าน
ปิด
ปิดไปเลย แล้วเป็นอยู่ไม่กี่วินาทีแล้วก็จะหายไป พวกนี้จะไม่เจ็บไม่ปวดทำให้คนไข้บางคนชะล่าใจแต่อันนี้เนี่ยเป็นสัญญาณเตือน
อ๋อ อืม
ครับ
ครับครับครับ
บางครั้งเนี่ยจะอยู่ดีๆแขนขาข้างใดข้างหนึ่งอ่อนแรงเช่นหยิบของแล้วหลุดมือเฮ้ยหลุดมือหลายๆครั้ง
อืม
อันนี้แต่มันบางคนยืนอยู่ล้มไปเลยแต่บางคนมันเป็นวับปุ๊บแล้วมันมันไม่คืนอะแต่มีมีประมาณสักเกือบเกือบประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์ที่ว่ามีอาการเตือนพวกนี้โชคดี
อ๋อ ครับ ฮะ
แต่พวกนี้มักจะเป็นคนที่ชะล่าใจบอกเอ้ยมันหายแล้วฉันไม่ต้องไปหาหมอ
อืม เออ
ครับ
ส่วนมากเนี่ยเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่มีอาการเตือนมาก่อนปุ้งเดียว
อ๋อ
ทีเดียวเลย
ปุ้งเดียว
อย่างที่รู้กันนะครับว่าสมองซีกซ้ายจะควบคุมร่างกายซีกขวา และสมองซีกขวาควบคุมร่างกายซีกซ้าย ดังนั้นถ้าสมองด้านไหนเกิดมีหลอดเลือดตีบก็จะเกิดอาการกับร่างกายอีกซีกหนึ่งนั่นเองซึ่งอาการก็จะมีได้มากมายขึ้นอยู่กับว่าสมองส่วนนั้นทำหน้าที่อะไรครับยกตัวอย่างเช่น ร่างกายชาหรืออ่อนแรงครึ่งซีกตาบอดตามัวหรือมองเห็นภาพซ้อนหรือแม้แต่พูดไม่ชัดปากเบี้ยวเหล่านี้เป็นต้นครับ
โรคนี้เป็นโรคที่น่ากลัวเหมือนกันนะคุณหมอฮะเพราะว่ามันจะเกิดจากความชะล่าใจของคนนะ
น่ากลัวมากครับ ใช่เพราะอย่าลืมว่าคอเลสเตอรอลสูงหรือไขมันในเลือดสูงหรือว่าความดันโลหิตสูงเนี่ยเป็นจริงๆแล้วมันไม่มีอาการเลย
คือทุกคนก็ ฮะ ครับเราต้องตรวจยังไงให้เนี่ยคุณหมอฮะ
โอเควิธีการตรวจถ้าจะดูเฉพาะหลอดเลือดเนี่ย
ครับครับ
มันมีหลายๆวิธีอันนึงที่เราใช้ที่ผมชอบใช้และใช้ได้ดีคือบางทางบางทีเราผมเรียกว่า
ฮะฮะ
ซี ที เอ เป็นการฉีดสีเข้าเส้นเลือดดำนะซึ่งความเสี่ยงน้อยมากแล้วก็เอ็กซเรย์เนี่ยจะ
ครับครับครับ
จะถ่ายภาพตอนที่สีวิ่งผ่านไปในส่วนต่างๆของหลอดเลือด
อืม อืม
แล้วก็คอมพิวเตอร์ก็จะสร้างรูปหลอดเลือดให้เราเห็นคนที่เป็นโรคทางหลอดเลือดในสมองก็จะตั้งให้กล้องให้เหนือจากหัวใจขึ้นไปเพื่อจะดูทั้งหมด
อ๋อ
คือเขาก็ตรวจหมดเลยใช่ไหมคุณหมอ
ไปตรวจใช่ไหม
ใช่
คุณหมอเดี๋ยวผมขออนุญาตไปตรวจก่อนเลยครับคุณหมอ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอ
โอเคครับสวัสดี
ขอบคุณครับ
กันครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยว
ครับ
เฮ้ยผมไม่ต้องไปนะ
แล้วแต่คุณนี่แล้วแต่คุณ
ไม่ไปไปผมคุยกับหมอผมจะคุยกับหมอเรื่อง
คุณหมอว่าเขาคุยเรื่องยืมตังค์นะระวังนะครับวันนี้
<laughs>
เมื่อคุยกับคุณหมอเรียบร้อยแล้วคุณซูโม่กิ๊กของเราก็จะเข้ารับการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แบบที่เรียกว่า ซี ที เอ กันล่ะครับ
ค่อยๆวางลงในบล็อกนะคะใช่ค่ะ
เนี่ยครับ อ๋ออันนี้เขาจับไว้ทำไมครับเนี่ย
อันนี้จัดไว้เพื่อเป็นการ fix ในส่วนของศีรษะนะคะ
อ๋อให้หัวมันอยู่นิ่ง
ใช่เราจะได้สแกนในส่วนของตั้งแต่เส้นเลือดตรงนี้ขึ้นมานะคะ
ครับ ครับ
เมื่อพร้อมแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะทำการตรวจเช็คความดันของคุณซูโม่กิ๊กก่อนทำการสแกนด้วยครับ
ค่ะไม่ต้องกลัวนะคะเดี๋ยวตอนที่ทำเนี่ยเตียงจะเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะคะสแกนแล้วสามรอบนะคะถึงจะมีการฉีดยาพอฉีดยานะคะคุณกิ๊กจะรู้สึกร้อนมากๆนะคะไม่ต้องตกใจนะคะนอนนิ่งๆนะคะแล้วก็มันจะร้อนสัก
อ๋อครับ ครับ
สองถึงสาม นาทีแล้วอาการร้อนพอยาละลายพอยาละลายกับเลือดดีแล้วนะคะอาการร้อนจะหายไป
หายไปครับ
ใช่แล้วจะรู้สึกธรรมดานะคะไม่ต้องตกใจนะนอนนิ่งอย่างเดียวเลย
ครับ ครับ
ค่ะ
ต่อจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะทำการติดอุปกรณ์เพื่อฉีดสารทึบแสงเข้าไปยังหลอดเลือดดำทั่วร่างกายของคุณซูโม่กิ๊กครับ เพราะถ้าไม่ฉีดสารทึบแสงนี้เข้าไปก็จะไม่สามารถมองเห็นหลอดเลือดได้เพราะเลือดของเรานั้นโปร่งแสงจึงถ่ายภาพไม่ติดนั่นเองครับ และการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ในครั้งนี้จะทำการถ่ายภาพตั้งแต่หลอดเลือดบริเวณกระดูกไหปลาร้าขึ้นไปจนถึงสมอง ทำให้เห็นหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงสมองทุกเส้นได้อย่างละเอียดเลยล่ะครับ
เสร็จแล้วนะคะรอดูอาการด้านนอกนะคะค่ะ
ครับ อ่าเสร็จแล้วเราไปกันดีกว่าครับ คุณหมอครับ
สวัสดีครับ
อ้าวเป็นไง
ตรวจ
ไม่ครับครับ
ปัญหาเยอะเลยใช่ไหม
ปัญหาเยอะเลยผลยังไม่ออก
อ๋อเหรอไม่รู้เคยเห็นมา
เอ อนี่จะมาถามผลนี่นะครับคุณหมอครับ
เดี๋ยวจะให้ดูผลกันเดี๋ยวเดี๋ยวเขาดูนะเดี๋ยวดูผลนิดนึง
ครับ
เอาละสิครับท่านผู้ชม คุณซูโม่กิ๊กของเรามีความเสี่ยงขนาดนี้ ผลการตรวจจะออกมาเป็นอย่างไร และวิธีการรักษาโรคนี้เขาทำกันยังไง ชมกันต่อช่วงหน้าสักครู่ครับ
จะมาถามผลนี่นะครับคุณหมอครับ
เดี๋ยวจะให้ดูผลกันเดี๋ยวเดี๋ยวเขาดูนะเดี๋ยวดูผลนิดนึง
ครับ
แต่ผมจะให้ดูเป็นรูปเส้นเลือดก่อนว่าเส้นเลือด
ครับ อ๋อ
ของคนจริงๆเนี่ย
ครับ
ของคุณกิ๊กเนี่ยเป็นยังไงนะครับ
ครับ
ครับ
รูปแรกเนี่ยเป็นรูปมองจากด้านข้าง
เฮ้ย
อ๋อ
คุณจะเห็นว่าเส้นเลือดที่เราคุยกันสองคู่หน้ามันซ้อนกันอยู่
อ่านี่ไงนี่ไงกิ๊กนี่ไง
อ๋อโหเห็นชัดเจนเลย
แล้วก็สองคู่หลังซ้อนกันอยู่
นี่ไงอ่า
นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะหมุนทุกๆสิบห้าองศาจะให้มันเริ่มแยกแล้ว
อืม
เห็นไหม
อ๋
ครับครับ
นะครับ
อ
ตรงนี้เนี่ยไอ้ตรงที่รอยแยกเนี่ย
เห็นชัดเจนดีจังเลยครับ
ครับ
รอยรอยแยกเนี่ยจะเป็นประมาณระดับที่ใต้คางนิดหนึ่ง
ครับ แถวนี้แหละ
นี่นี่
ตรงนี้ตรงนี้รอยแยก
นี่นี่
ครับครับครับ
คู่หน้า นะครับคุณเห็นว่านี่เส้นเลือด อันนี้ไปเลี้ยงไปเลี้ยงสมอง
ครับ
ครับ
ข้างขวาอันนี้ไปเลี้ยงสมองข้างซ้าย
อืม
ครับ
นะครับอันนี้เป็นเส้นเลือดใหญ่นี่เป็นหัวใจ
ถอดไปหัวใจแล้ว
นี่
นะครับอันนี้จะแถวแถวนี้จะเป็นกระดูกไหปลาร้า
อืม
ครับ
อืม
นะครับเราก็จะดูเวลาดูท่อน้ำเนี่ยเราต้องดูทั้งหมดเห็นไหม
อืมชัดเจนดี ครับครับ
ต้องหมุนทุกมุมเพื่อจะได้เห็นมันทุกมุมนะครับ
ครับ
เราดูรูปถัดไปจากเหนือคางขึ้นไปเพราะฉะนั้นต้องเราต้องมี
นะฮะ
มีจินตนาการมาซ้อนกันแต่เรา
จินตจินตนาการไป ครับ
นี่ในสมองใช่ไหมคุณหมอ
รู้ว่า นี่ในหัวจมูกอยู่ตรงนี้
ครับ
ครับ
นี่หูข้างขวาหูข้างซ้าย
ขวาหูซ้ายอ่าไม่ใช่นี่มันเส้นเลือด
หูจิกพยาธิเยอะเนี่ยจิกพยาธิเยอะ เอาเลย
คุณหมอฮะโอ้โหมันมีสิทธิ์ทุกเส้นเลยนะคุณหมอนะ
มีสิทธิ์ทุกเส้นฮะก็ว่าไอ้ไอ้คอเลสเตอรอลมันล่องลอยไปที่ไหนก็ได้
มันได้เลย
ความดันโลหิตสูงมันมันโดน เราความแรงดันเนี่ยมันโดนส่งผ่านไปทุกเส้น
ครับอันนี้อันนี้คือภาพของผมแปลว่าเส้นเลือดในสมองของผมก็ยังพอดูดีอยู่
ใช่ ดูดี
ปกติปกติ
ดูดี
ว่าอย่างนั้นถ้าดูมาส่องดูอย่างนี้แล้วผมก็ผมก็ดูแลรักษาสุขภาพไปคุณหมอฮะทีนี้ถ้าเกิดคนที่ที่เขา
ผิดปกติ
ปกติอะนะเนี่ยมีปัญหาอย่างเงี้ยนะฮะคุณหมอฮะ
อ่า อ่าเดี๋ยวให้ดูคนที่มีผิดปกติ
ครับ
คนนี้เป็นคนไข้ที่มีเอ่อ
มีปัญหาอะไรฮะคุณหมอฮะ
เขามาด้วยแขนขาข้างข้างซ้ายอ่อนแรง
อ่า
ครับ
นะครับ
ซ้ายอ่อนแรงนะขวามีปัญหา
ข้างซ้ายแรง ขวามีปัญหา
ใช่ ของเขาเนี่ยมีเส้นเลือดตีบที่คอตีบจนถึงขนาดจากที่คอจนไล่ขึ้นไปถึงบนหัวเลยเดี๋ยวเราดูคู่หน้าก่อนนะคู่หน้าข้างข้างซ้ายของเขาปกติดี
ครับ
อ่าวิ่งมาดีเลย
ขึ้นมา ปกติคู่หลังก็ดูปกติดีนะ
ครับ
คุณเห็นคู่หลังคู่หน้าข้างขวาไหมฮะ
ครับ
คู่หน้าขวา
มันตีบมันเห็นไหมมันควรจะใหญ่อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดู
อ๋อ
เดี๋ยวจะหมุน
ครับ
อ๋อ
จะหมุนไอ้ข้างขวามาอยู่ข้างซ้ายคุณจะได้มีอะไรไม่บังเห็นไหมมันตีบมันเริ่มตีบ
อ๋อ
อืมอืมอืม
อ๋อ ใช่ครับคุณหมอครับโอ้โหคุณหมอจากท่านผู้ชมดูนะฮะจากเหมือนต้นไม้นะฮะเป็นแกนมันน่าจะใหญ่ๆเหมือนกับข้างนี้แต่มันเป็นเหลือเหมือนเส้นได้เลย
อ่า ใช่ ใช่
เล็กเลย
เหมือนเส้นได้เลยกรี๊ดเหมือนเส้นได้ไปเลยอ๋ออย่างนี้คืออาการตีบ
อ่า
ใช่
คือถ้าทำซีทีสแกนอย่างที่คุณหมอบอกมาแล้วก็มาวิเคราะห์ดูได้ชัดเจนเลย
ใช่ใช่บางคนถ้าตีบที่คอแล้วตีบถึงระดับหนึ่งคือตีบต้องมากกว่า
ครับ ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
เราอาจจะพิจารณาเข้าไปเปิดเส้นเลือด
อืม
ด้วยการทำผ่าตัดหรือการใช้บอลลูนใช้เวลาทำผ่าตัดประมาณชั่วโมงกว่า
อืม
เสร็จเลยอ่ะ
ๆเสร็จเลย
โอ้โ
อืม
นะฮะ
ห
สิ่งสำคัญที่เราต้องการคือไม่ได้เพื่อทำให้คนไข้ดีขึ้นนะอันนี้ต้องเข้าใจ
อืม
ครับ
เพื่อป้องกันไม่ให้แย่ลงแต่ไม่ได้แต่บางคนจะได้ประโยชน์เนื่องจาก
ไม่ให้ แย่หรอก ครับ
เซลล์เนื้อสมองจะยังไม่ตายสถาวร
อื
ครับครับ
มแสดงว่าถ้าตีบเป็นระยะเวลาไม่นาน มาแบบมาแต่เนิ่นๆตอนที่แบบว่าสมองขาดเลือดไม่มากอะไรเท่าไหร่อย่างเงี้ยแสดงว่ามันก็ยังไม่ตายดิคุณหมอ
ถ้าเขามาทันเวลา
อืม
ซึ่งเราเรียกว่าสามชั่วโมงเนี่ยนะฮะ
อ่าครับ
ถ้าเรามาทันเวลาเนี่ย
ครับ
และเขา
ครับ
มี มีทั้งข้อบ่งชี้
ครับ
และไม่มีข้อห้าม
อืม
พวกนั้นเนี่ยเราสามารถให้ยาตัวหนึ่งที่ไป ละลายริ่มเลือดได้
อืม
ครับ
มันเหมือนกับไปล้างท่อ
ครับ
คนที่ได้รับยาละลายริ่มเลือดมีโอกาสที่จะดีขึ้น มากใกล้เป็นปกติเนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืมนี่ถือว่าเปอร์เซ็นต์สูงแล้วอืม
สูงมากเลย ใช่ เยอะมากเลยแต่เราต้องกลับมาอีกดูว่าอะไรเป็นสาเหตุให้เกิดแล้วค่อยไปแก้ไอ้อย่างนั้นอีกทีหนึ่ง
ครับ
ครับ
มันเป็นเรื่องของภัยเงียบนะ
อันนี้สำคัญภัยเงียบเลยบางที
มันเป็นเรื่องของภัยเงียบนะหลายๆคนก็ไม่สนใจตัวเองอย่าประนีประนอมกับเรื่องสุขภาพของตัวเอง
สำคัญมาก
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะคุณหมอ นายแพทย์ฤกษ์ชัยตุลยาภรณ์โชตินะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของระบบประสาทขอบคุณครับคุณหมอ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ อ่าเดี๋ยวเรา
หมดแล้วสบายแล้ว
อ่าแต่ว่าเขาต้องดูแลเรื่องสุขภาพไง
ดูแลดูแล
อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับก็ต้องมีอะไรก็ต้องปรึกษาคุณหมอนะครับอย่าพยายามตัดสินว่าเราเป็นอะไรด้วยตัวเราเองนะครับปรึกษาคุณหมอดีที่สุดนะฮะอยากให้เราไปคุยคุณหมอเรื่องอะไรนะครับอย่าลืมครับเขียนจดหมายมาหาเราด้วยเราได้เลยนะครับตู้ปนเจ็ดสิบเอ็ดหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สามแต่ที่สำคัญนะฮะเขียนเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อกับท่านได้สะดวกมาให้เราด้วยนะครับเผื่อมีอะไรเราจะได้โทรไปถามว่าอาการท่านเป็นยังไงด้วยนะฮะอย่าลืมนะครับก็พบกันใหม่อาทิตย์หน้านะฮะกับรายการของเรานะครับชิดหมอนะฮะวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอะไร
กิ๊ก กิ๊ก
อะไร เฮ้ยติ๊ก
ผม
เฮ้ย
เป็นเรื่องไม่ไม่ใช่เพื่อน
เป็นไรอะ
สงสัยจะเป็นเส้นเลือดไม่ใช่
แตกแล้วอย่างนี้แตกแล้ว
ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ได้เป็นอะไร
ฮะทำไมอะ อ้าว
คือมีปัญหาก็
ปากเบี้ยวเลยนี่ปากเบี้ยวเลยนะเว้ย
เออใช่ผู้หญิงเขาบอกว่ารักเขาจริงหรือเปล่าเราบอกรักจริงเขาบอกฉันรักจริงนะ
ทำไม ผู้หญิงเหรอ
ใช่เขาบอกว่าถ้ารักจริงปากกับใจต้องตรงกัน เราก็บอกโอเคเราทำได้เราก็เลยนี่ก็ปากใจแล้วตรงกันแล้วเปล่า ก็เห็นว่าน่ารักเออเนี่ย
อ๋อ นี่ปากกับใจตรงกัน
ปากใจตรงกัน